พามาชมปรับสภาพผิว พี ซี เอ็กซ์ นะฮะ มีรถใหม่ป้ายแดงลูกค้าออกมาก็มาให้เคลือบเซรามิกฟิล์มใสกันรอยเลยนะครับผม หมวกกันน็อกเราก็ปรับผิวแล้วก็ก่อนเคลือบให้นะฮะ ปรับผิวแล้วเคลือบให้สวยๆครับ หลังจากเราปรับสภาพผิวเสร็จนะฮะเอารถไปล้างแล้วก็มาทำการเคลือบนะฮะของเราเคลือบให้ สามถึงสี่ layer นะฮะ จากเราเคลือบเสร็จนะครับน้ำยาเซ็ตตัวเสร็จเราก็มาอบให้แห้งนะฮะของเราอบให้ทั้งคันนะครับผม ให้น้ำยาแห้งทั้งคันนะ เยี่ยม จอไมค์ก็ติดนะฮะ จอไมค์เวลาเป็นรอยจอตากแดดหายเองนะฮะ จุดนี้จะมีฟิล์มนะฮะฟิล์มจะให้ความเงาความลื่นนะฮะ จุดนี้ลูกค้าไม่ได้ติดนะฮะ สีจะมองๆนะฮะ ตอนนี้เราก็เคลือบเซรามิกติดฟิล์มใสกันรอยเสร็จแล้วนะฮะ เหลือแต่เก็บงานนะครับพร้อมส่งนะครับผม ตอนนี้ก็ฟิล์มแห้งเซ็ตตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะฮะตรงนี้จะตรงนี้จะมีฟิล์มนะฮะ ฟิล์มจะให้ความเงาความลื่นกว่าที่ไม่มีนะฮะ ลูกค้าติดเฉพาะจุดเสี่ยงนะฮะอันนี้ จุดนี้ก็มีฟิล์มนะฮะ